มีเพลงใหม่เป็นไงบ้างคะเพลงอะไรคะ
เพลงตรงใจครับ ชื่อเดิมแต่เป็นเวอร์ชั่นลูกทุ่ง แล้วก็เป็นลูกทุ่งอีสาน ก็มีน้องกาเน็ตแล้วก็น้องกาฟิลมาร่วมแจมด้วย ก็เอาใจเด็กๆเลยนะครับ น้องกาเน็ตกาฟิลนี่เขามีเพลงดังอยู่แล้ว ฝนเทลงมา
อ่าเอาน้องสองคนนั้น
ใช่ครับ ก็นี่แหละครับจับมา featuring กับผมแล้วก็น้องอินเตอร์ เปลี่ยนท่าเต้นใหม่
อ่า
จังหวะเร็วขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าเต้นง่ายกว่าเดิม มี challenge ให้ทำใน TikTok เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ MV นี่คือไปถ่ายกันแบบคนละ look กับตรงใจที่ผ่านมา
เกาหลี
ตรงใจนี่โหเกาหลีจ๋า อันนี้คือลูกทุ่งจ๋าเลย เสื้อนี่คือลายสก๊อตเลย
อืม
อะไรเงี้ยครับ คือบ้านบ้านเลยนะครับ ผมเป็นคนบอกเลยว่าต้องทุ่งนา
อ่า
ต้องมีควาย ต้องมีมอเตอร์ไซค์ไปดูกันว่าจะแว้นขนาดไหน ครับผม
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงเลือกแบบไปทำเวอร์ชันลูกทุ่งอะไรเงี้ย
คือทางเจ้าของค่ายบอกเห็นว่าไอ้ตรงใจเนี่ยมันโดนคน target แล้วล่ะ มันโดนเด็กๆ มันโดนผู้ใหญ่ มันโดนวัยรุ่นแล้ว แต่เขาอยากไปเปลี่ยนเป็นลูกทุ่งดู ก็เลยแบบว่า เอ้ย ลองดูไหมอะไรเงี้ย ซึ่งผมว่าได้ เพราะเขาได้ตัวนักร้องสองคนคือน้องกันเนกกับฟิลมา เขาอยากจะมาร่วมแจมกันโปรเจกต์เขาเลยเอาตรงใจเนี่ยไปทำเป็นเวอร์ชันอีสาน แล้วก็เปลี่ยนจังหวะเพลงใหม่ rearrange เพลงใหม่ แล้วก็ทำ MV ใหม่ขึ้นมาเลย ก็เลยได้ทำขึ้นมาครับ
แต่รอบที่แล้วคนก็เต้นเยอะใน TikTok ในแบบ IG อะไรเงี้ยเห็นแชร์เยอะมาก
ใช่ TikTok นี่ก็จะเกือบ 400 ล้านวิวแล้ว ในตรงใจ Challenge นะครับ ใน YouTube ก็ 10 ล้านก็ถือว่า success นะ ก็คือว่าเป็นเพลงที่เยอะที่สุดสำหรับผมแล้ว ตั้งแต่ทำเพลงมาก็ยอดวิวเยอะมากด้วยครับ แล้วก็ตรงใจลูกทุ่งก็มาลุ้นกัน แต่นี่โจ๊ะมากคือแบบคือเต้นนะเต้นตามแน่ๆอะไรเงี้ยครับครับ
ภาษาก็เปลี่ยนไปเลยเป็นภาษาอีสานจ๋าๆเลย
เป็นอีสาน เป็นอีสานแล้วแต่ว่าฟังง่ายฟังง่ายครับ ไม่ได้เป็นคำที่ลึกมากครับ
อุ้ยน้องอินเตอร์เขาไหวไหมเนี่ยเขาแบบว่าเขาไม่ใช่สายอีสานแบบเราไง
อ๋อ เขาเล่นสุภาพบุรุษสุดซอยมาเขาได้อยู่แล้ว นี่ก็จะอีสานครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ลูกครึ่งอีสานแต่ตอนนี้เป็นอีสานไปแล้ว เริ่มฟังออกหลาย ๆคำแล้วครับ ใช่
เดี๋ยวนี้การทำเพลงมันเปลี่ยนไปใช่ไหมคะมันต้องมีการแบบว่ามีท่าเต้นให้เต้นง่ายต้องแบบมีอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ก็ต้องมีท่าเต้นอ่ะ เพลงช้าเพลงเร็วต้องมีท่าเต้น เพราะว่าคนทำ challenge กัน จริง ๆ ก็ได้จาก TikTok นะ จริงๆแล้วตรงใจอ่ะ เพราะเราเต้นเราอัดโปรโมทเยอะมากใน TikTok ใน challenge อะไรเงี้ย มันทำให้คนเห็นเพลงเราเยอะขึ้น แล้วคนก็ตามไปฟัง ซึ่งหลายๆเพลงก็ทำอย่างนี้กัน ซึ่งมันก็ได้ผลจริงๆมัน work มาก เพราะว่าคนไทยเล่น TikTok เยอะมาก แล้วเล่นทีเล่นนานด้วย ปีนี้ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยคนเล่นเยอะมาก
อยู่บ้านไงอยู่
ใช่อยู่บ้านเล่นเยอะมาก ตอนนี้ยังเล่นอยู่ ผมว่าปีนี้ก็ยังเล่นอยู่ ปีหน้าก็น่าจะยังเล่นอยู่ ถ้ายังไม่มีแอปอะไรใหม่ๆเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรีบโปรโมตตอนนี้แหละดีสุดแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรกลายเป็นขวัญใจเด็ก
ใช่
เรียกว่าแบบ
ก็ด้วยฐานซิทคอมอยู่แล้ว แล้วพอมีเพลงออกกับน้องอินเตอร์อย่างเงี้ย เด็กๆก็ชอบว่าแบบเอ้ยพี่เต๋าอยากเต้นกับพี่เต๋า อยากเป็นน้องอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบ ก็จะมีแม่ๆเข้ามาเดินมาจูงลูกมาว่าเนี่ย ลูกชอบมากเลย
อืม
อะไรเงี้ย ลูกอยากเต้นกับพี่เต๋าอยากเล่น TikTok กับพี่เต๋าลูกซ้อมมา มาเจอพี่เต๋าวันนี้อยากเต้นกับพี่เต๋าหน่อยอะไรเงี้ยก็มี ก็เต้นเราก็เต้นแล้วเราก็ลงเหมือนกันครับ
นี่ประสบความสำเร็จได้ทำแบบ challenge แบบใหญ่ๆเลยไหมรวมหลายๆคนทำแบบอะไรอย่างนี้เลยไหม ได้ไหมจะทำปะ
ก็คงเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วแหละครับ เวอร์ชั่นเก่าก็มีแบบ หลายๆโรงเรียนก็เอาไปเต้นกันในคาบพละอะไรเงี้ยเขาก็แท็กมาก็น่ารักมากใน TikTok อะไรเงี้ยใน IG ก็แท็กมา ใช่ครับ มี challenge เยอะ แต่อันใหม่เนี่ยแต่คงต้องเยอะกว่านี้ ใช่ครับ
อีกเรื่องนึงพูดถึงแก๊งเตะบอลของเราหน่อย ตอนนี้เป็นแก๊งเตะบอลที่ฮอตที่สุดว่ามีทั้งไฟมีทั้งแบบใครต่างๆมากมายอะไรเงี้ย
<laughs> โอ้โหแต่ละคนก็กระแสแรงๆทั้งนั้น นะฮะนักบอลก็รีซอร์อย่างเงี้ยต่อย Ten Fight Ten นักบอลใหม่ก็มีน้องไบรท์น้องวิน มาทั้งคู่เลยนะ โหแฟนคลับนี้คือแบบกรี๊ดถล่มอ่ะมีมาร์ทมีโอบ
อืม
ก้าวจิรายุ
อืม
มี ดาราอีกเยอะเลย ก็เป็นทีมเตะกันออกกำลังกายกันทุกวันจันทร์ก็เลยชื่อทีมว่า Monday Night
มันไปฟอร์มกันได้ยังไงอะแต่ละคนดูแบบยุ่งนะ
รู้จักกันนะครับ
อ่า
รู้จักกันแล้วก็มีกลุ่ม ก็ลงชื่อกันอยู่แล้ว คือเราจะเตะทุกวันจันทร์ ลงชื่อทุกวันจันทร์ใครว่างก็ไป ใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไร
อืม
เพราะทีมเรามี 20-30 คนน่ะ แต่เราเตะกันแบบบางอาทิตย์เดือนที่ผ่านมาผมไม่ได้ไปเลยเงี้ย แต่ก็มีคนทำรันทีมตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วพอมีแมตช์การกุศลหรือว่าแมตช์ที่แบบเขาเชิญเราไปเตะ
อืม
เราก็ไปกับเขา
อืม
ครับ
หมายถึงว่าเชิญทีมเราเงี้ยไปใช่ไหม
ประมาณนั้น ใช่เชิญทีมเราไปเตะด้วย
อืม
อะไรเงี้ยเพราะเราทีมเราก็มีนักฟุตบอลอยู่แล้วไง บางทีเขาอยากจะเอ้ยเจอแบบทีมที่แบบ มีนักบอลในทีมด้วยมีดาราในทีมด้วยก็ลองเชิญไปดูครับ
เราไปการกุศลหลายแมตช์หรือยังเราได้
การกุศลยังไม่ค่อยมีครับเพราะมันโควิดด้วยแหละมันก็เลยยังไม่ได้แบบ ไปจัดต่างจังหวัดหรืออะไรก็เลยซ้อมกันธรรมดาเฉยๆครับซ้อมเตะเอาแรงกันไปก่อน
งั้นเวลาไปเตะอย่างเงี้ยแต่ละคนมีแฟนคลับมีแบบแฟนๆไปแบบ ให้กำลังใจข้างสนามอะไรอย่างงี้ปะ มีบ้างไหมอ่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กๆอะครับแฟนคลับน้องไบรท์อะเยอะ ใช่ครับ ใช่ก็ไป
นั้นมาแล้วเราก็จะเห็นว่าแบบว่าแต่ก่อนเราก็เป็นแบบ
ฮะ
feel เหมือนแต่ก่อนมันเหมือนแบบภาพในอดีตของเรา
มาสายวายใช่ไหม คล้ายๆกันนะ เพราะแฟนคลับ AF ก็ไปหลายคนนะผมเห็นนะ อย่างว่าแต่แฟนคลับ AF เลยแฟนคลับพี่บอยพีชเมเกอร์ยังมีเลย พี่บอยก็บอกอ้าว <laughs> รู้จัก ของผมก็ รู้จัก ก็เลยแบบว่านะฮะ ก็ กำลังมา ต้อง นั่นแหละรีบรีบเก็บตังค์ นะครับ
เป็นไงแกฝีไม้ลายมือเขาตอนอยู่ในสนาม
ใครฮะ
สองคนอ่ะ ไบร์ทวิน
โอเคนะ แบบว่าต้องมาเตะบ่อยๆอะไรเงี้ยครับน้องวินต้องมาเตะบ่อยๆไบร์ทมาเรื่อยๆอยู่แล้ว นะครับใช่ฮะวินต้องมาบ่อยๆวินไม่ค่อยมาเลย นะฮะ
วินไปไหน
ไม่รู้ ครับ
พี่เต๋าคิดถึงนี่เหรอ
<laughs> ผมจะรู้จักกับไบร์ทมากกว่า
อ่า
น้องวินยังไม่ค่อยรู้จักใช่ครับ
โอเคนะ
ครับ
ว่าแบบน้องเป็นยังไง
ได้เดี๋ยวอวยให้
ไป
ไบร์ทเนี่ยผมเจอตั้งแต่ถ่ายละครกับ ทางผมอยู่ถ่ายกับ ของพี่ชอตนะตอนนั้นน่ะ แล้วเขามารับเชิญ อะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นผมคุยเขาบอกว่าเขากำลังถ่ายเรื่องนี้อยู่แหละ พี่ถากำลังให้เขาทำเรื่องนี้แหละให้เขาไปฟิตหุ่นฟิตอะไรเงี้ย ใช่ผมก็ไป ก็ ผ่านมาเนี่ยแหละจนมาละครมัน on พอดีแล้วมันได้พอดีอะไรเงี้ยแล้วก็เอ้ย จำได้ว่าน้องคนนี้เราเคยเจอเราเคยคุยกันในกองอะไรเงี้ยซึ่งในนั้นตอนนั้นคือ น้องมาเป็นแบบรับเชิญเฉยๆมาตอนเดียว มารับเชิญในเรื่องไม่ได้มาเป็นตัวหลักอะไร
อ่า
นะครับแต่ว่าน้องก็บอกว่าเอ้ยรอเรื่องนี้อยู่พี่มีเรื่องเดียวเลยอะไรเงี้ย พอเราเห็นน้องประสบความสำเร็จก็เลยไปเจอหนามบอลก็เลยแบบเอ้ยเดินเอ้ยยินดีด้วยน้อง
อืมตอนนั้นเห็นแววเขาไหมเห็นแบบเขายังไง
อะไรเงี้ย นั่นยังเด็กอยู่ไบร์ทยังเด็กอยู่ นั้นไบร์ทยังเด็กแต่ก็หน้าอย่างนี้แหละครับหน้าหล่ออยู่แล้วคนก็ชอบอยู่แล้วฮะแต่ตอนนั้นผมผอม ผมผอมอยู่ แต่ก็นี่แหละครับดีแล้วดังแล้วก็ดีแล้ว
แล้วตอนนี้เขาเป็นไงในสำหรับสายตาเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
หยุดไม่อยู่แล้วตอนเนี้ยหยุดไม่อยู่แล้ว
เออ
หยุดไม่อยู่แล้วก็ตอนนั้นแหละครับก็ นั่นแหละลุยไป สู้ๆนะครับผมเป็นปีของเขาผมก็เลยให้ดีด้วยเป็นปีของไบร์ทแล้วปีเนี้ยจัดไปน้องจัดไปน้อง นายก็เป็นกำลังใจให้ครับทุกคนในทีมก็แบบเชียร์กันอยู่แล้ว ใช่ครับ ครับ
ครับ